สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ เจอปัญหาหนักแล้วครับ
อยากเห็นหน้าป่ะบอกกัน
<laughs> ก็ ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ถ่ายไปคาวาม่านะครับ มันมีปัญหา คือน้ำดันออกหม้อน้ำนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องออกรูระบายนะครับ ก็โทรไปที่ศูนย์เขาว่าไงนะเมื่อกี้
เขาให้ถ่ายไปแล้วเขารอมาเช็ค
อ๋อก็จะมาเช็ค
แต่คือเขาตอนนี้เขาวันหยุดเขาติดต่ออยู่เราต้องรีบใช้งานเลยพี่
ใช่เพราะ
เขากำลังจะติดต่อทางร้าน
เดี๋ยวเขาติดต่อทางร้านมานะครับเดี๋ยวเขาจะมาเช็คให้นะครับ ก็ต้องจอด เอาออกก่อนนะครับนี่น้ำมันเครื่องออกรูระบายแบบนี้นะครับ ได้3 วันเองใช้งานไป
20 ไร่
20 ไร่ 30,000 30,000 ก็ เนาะต้องมาเคลมให้นะครับ ต้องมาดูให้แล้วแบบนี้ เพราะว่าเครื่องมันก็ราคาแพงนะครับ ถ้าขืนใช้ต่อไปเดี๋ยวมันแล้วเดี๋ยว
แห้งเลยแห้ง
โอ้โหนี่เดี๋ยวจะหาว่าแกล้งพูดนะครับนี่น้ำไม่มีนะครับ ไม่เหลือเลย โอ้โหลามยันน้ำมันในถังมั้งเนี่ย โอ้น้ำมันในถังยุบไปหน่อยเดียวเองอะ
ไม่ ท่อใหม่เลยบอก
แห้ง ท่อไหม้ด้วย แล้วก็ขูบพังด้วยนะครับนี่ <laughs> ไม่เกี่ยวกัน <laughs> ก็มีปัญหานะครับ มันเดี๋ยวทางร้านเขาจะรับผิดชอบนะครับ ทางศูนย์ โทรเช็คศูนย์แล้วครับเมื่อกี้ เดี๋ยวยกตัวแรงขึ้น
เขามีใครครบ
กี่แรงเนี่ย
10 แรงพี่
10 แรง <laughs> โอ้โหตายแล้วทีนี้ย่ำเครื่องใหญ่ๆมาแล้วมาเจอเครื่องเล็กจะเป็นไงเนี่ย
10 แรง
แล้วช้างเหล็กก็จอดเลยนี่
เราไปพร้อมเครื่องเลย
เดี๋ยว <laughs> ไป turn ใช่ไหม
ไปเทิร์นเลย มันร้านเดียวกันอ่ะ
ร้านอ๋อร้านเดียวกัน ก็ยังไม่ได้เปื้อนอะไรเลยนะครับ เนี่ย ยังใหม่อยู่นะครับ
เพิ่งโดนที่ดินเมื่อวาน
เพิ่งโดน <laughs> อ๋อเพิ่งโดนขี้ดินเมื่อวานเพิ่งเจิมเอาพวงมาลัยออกหรือเปล่าที่แรกอ่ะ
ยังเขาบอกไอ้หลังนึกว่ามันตันพวงมาลัยนะจับพวงมาลัยมาดูดอยู่แล้วพวงมาลัยออกหนักกว่าเก่า
อ๋อ ก็ถึงว่านะ <laughs> หนักกว่าเก่า ไม่ใช่ไอ้แก้วใครโทรไหมแก้ว
เอาเทิร์นเลย
มึงยกอีนี้ลงก่อนดีกว่า
ไม่ เดี๋ยวต้องยกอีเนี่ยคันนี้ไปใส่ท้ายรถก่อนเปล่า
ถอยหลังดีกว่า เปิดฝาท้ายดีกว่า ไปเอ็มมา
ช้างเหล็กเข็นหลบได้
เฮ้ยนั่งรถ
ไม่ถอยก็บ่าไม่ไกลอ่ะหนักนะ
เทิร์นกระบะรถยนต์ป่ะ
เขาจะมาป่ะน่ะไม่มาได้ถ่วงน้ำแล้ว
นี่ <laughs> อะไรมาแล้วส่งน้ำ ก็ เดี๋ยวลอง แหม่ก็เรื่องอาทีร้อยใส่ท่ออย่างแจ๋วเลยเนี่ย <coughs> อันนี้เครื่องใครเนี่ย
พี่เบียร์
อ๋อ แล้วก็ นี่นะครับอยู่กลางนาเลยนะครับกำลังย่ำอยู่แล้วมันมีปัญหานะครับต้องรีบยกขึ้นเลยเดี๋ยว
เครื่อง100แต่คนขับ104
อ๋อ
130 รถแล้ว
130 เราไงเนี่ยอยู่ไอ้130เนี่ยโอ้โหพี่เบิ้มนะครับ <laughs> ใหญ่ โอ้ รู้สึกว่าจะลงไปไม่พอ10 รอบมั้งเนี่ย เนาะไม่ถึง10 รอบเนาะเมื่อกี้นี้ ก็ มันมีปัญหาก่อน
ไม่ถอยหลังมานี่เหรอ
ได้ เดินหน้าไปถอยหลังมานี่
นี่มันเอาเครื่องนี้ขึ้น
ถอยมาถอยมาเดี๋ยวยกไปที่ร้านนะครับให้ร้านเขาติดต่อไปทางโรงงานนะครับผม นี่เดี๋ยวโรงงานเขาจะรับผิดชอบให้นะครับก็ไม่รู้ยังไม่รู้สาเหตุนะมันเป็นไร ดีนะมา4 ตัว <laughs> ถ้ามา2 ตัวนี่หาไม่หุบเลยเนี่ย
ไม่งั้นนะเกมเลย
ทำไม่งั้นเกมเลยงานก็คางานอยู่ด้วย
มึงต้องเอาไม้จากกล่องทิ้งไว้เลย
ยกโอ้โหเป็นไงนี่2 คนเอาอยู่ แก้ว
ค่อย
โอ้ถอยเสียบร้อนไม่บอก
ยก ยกเบายกเบายกแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
ไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป
เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย
มาแก
ไปโดนอะไรวะกล่าวหาเลยนะ ยกตัวใส่
ยกอีกคันนู้นเทิร์นก่อนไปได้กัน ยืมก่อนบอกยืมก่อน
ต้องขายอ่ะพี่มันแท่นไม่เท่าไง
เครื่องเล็ก
เฮ้ย
เด็ด
ET
เอา ยกนี่
โหยนัดอุ้มคนเดียว
โอ้โหอุ้มเหมือนเด็กเล่นเลยอ่ะ
นี่ยังไม่ติดนะถ้าติดแล้วมันจะร้อนกัดกามเลยนะรู้
โอ้
กัดกาม
อุ้มเหมือนของเล่นเลยอ่ะ
กามลั่น
พอดีไหม
หางอ่ะ
พอดีพอดี
ยังมันเลย
เดี๋ยว
ถอยต่อเขาหน่อย
บอกแล้วว่าพอดี
น่าจะพอดี
ขยายอย่าง
เรียบร้อย
พอดีเนี่ย
เกินดันแบงค์ไหนหน่อย
เข้าไหนหน่อย
โอ้ยไปทันไทยเลยนะน้ำมันหมดไปแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้เติม
โอเคขับลงก็ได้
<laughs> ยังไม่ได้เติมโอ้เมื่อกี้ไปถ่ายตอนเอารถลงไม่ทันโอ้โหน่ากลัวเหลือเกิน โอ้
เล่นเสียวตลอด
เล่นเสียวเลยอ่ะไม่ เอาไม้พาดอย่างนี้เลยเสียบรถดึงลงเลยอ่ะโอ้โห
ไม่เจอว่า มันร่วงมาจากไหนเนี่ยมันเตือนอยู่ตรงเนี้ย มันไม่มีอะไรผมมุดดูหลายรอบแล้ว
อะไรอ่ะ
แหวน อยู่ที่แหวนก็หล่น เนี่ยมันร่วงมาอยู่ตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้มันคือแหวนอะไรผมก็พยายามมุดดู
เกินหรือเปล่าให้มาเกินหรือเปล่า
แหวนมันร่วง
มันเกินนะเนี่ย
มันเอามาใส่ตรงนี้เปล่าวะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ว่าแล้วไม่ต้องขึ้นโค้งแล้ว ใส่คนนู้นไปเรื่อย
พอเดี๋ยวเรายกเครื่องเปล่ามา
มาแต่เครื่องเนอะ
มาแล้วก็
นี่ถ้าไม่ออกคลิปไม่เสียงเนาะเนาะ <laughs> พอ แล้วเครื่องเขินกล้องไปเลย
ไม่เกี่ยวกัน
85มันต้องยืดหน้าเยอะเลย
85พี่ก็ต้องขยับอีก อันเดิมมันเราก็ไม่ต้องตั้งเท่าเดิมเท่ากันไหมล่ะ
เปลี่ย นเอา110 เอ้ย100หรือ110นะ
ร้อย
100 RT 100อ๋อ RT 100นะครับ นี่ แล้วทีเนี้ยแล้วคนขับจะขับยังไงล่ะ เคยขับเครื่องใหญ่ไปแล้วอ่ะ
ของเครื่องขับเอง
แล้วมาเจอเครื่องเล็กอ่ะ
ลงเล็บมีใครจะซื้อโค้งมั่ง
โค้งไหนขายไหม
200มีไหม
200 <laughs> โอ้ขายถูกเกินโอ้ช้างเหล็กนะครับตัวนี้
ไปทดเมียนะครับ
ขายประชดเมีย
ใครมีสักอย่างก็มาเทิร์นได้บอก
โอ้ช้างเหล็กช้างเหล็กนะครับขายไหม ผมมีใครสนใจ
เดี๋ยวพวกมาหิ้วไปแล้วมันมีรถกลับบ้านไปให้เมียดู
บอกว่า
อย่านะถ้าบอกไปปุ๊บเดี๋ยวเปิดเขาโทรมาเลยเนี่ย
มีโค้งสยามก็มาเทิร์นได้บอกเนี่ย
มีคนสยามมาเชิญได้อีก
มานะ
มาด้วย
มึงมากันบ่อยๆนะไอ้ไซเนี่ย
103 ไอ้นี่นะ
เดี๋ยวไหน110นี่110นี่น้ำหนัก110อันนี้อ่ะ
104
104โอ้โห อันนี้103 ไม่ใช่เครื่องนะไม่ใช่เครื่องคนน้ำหนัก
อยู่ประมาณ 100
โอเว่น100 โล เราไม่ไรหรอก
โอเพน100 โลมีไล่น้ำหนักกันนะครับ
ไม่อะไรเบานะ
มีตั้งแต่ไซส์นี้ไซส์นี้
อยากแรงต้องให้พวกนี้มาไล่รถก่อนนะ
แล้วก็ไซส์นี้โอ้โหไล่น้ำโอ้โหไล่ตัวมาเลยอ่ะ
อยากแรงต้องให้พี่นัทมาไล่รถให้พอตัวเบาขึ้นแรงเลย
บินเลยไง
ดีนะครับผมมา4คันแล้วเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าอยู่หน้างานพอดี
ตึงว่าสายพานตึงว่า
เตรียมพร้อม
รุ่นนี้เติมมันหอยไงนะ
เติมมาหน่อย
มันหอยครับ
เติมมาหน่อยอะไรนะที่มือนะ เบนซินเหรอ
น้ำมันเครื่องพี่
มันเครื่อง
ฮะ
น้ำมันเครื่อง
ใส่ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เอาไปใส่ตรงไหนอ่ะ
ใส่ตัวนี้พี่
มันก็เติม
อ๋อเติมน้ำมันเครื่องอ๋อมันกินน้ำมันเครื่อง
มันเติมมันยุบไปหน่อยเติมไป
อ๋อตกใจนึกว่ารอเบนซิน
ก็ร้อนน้ำมันหอยไหมล่ะ
ปลายเตรียมพร้อม
แม่งดัง
สะท้อนเสียงสะท้อนกอง ไปแล้วน้ำหนัก103โอ้โห ถึงกับโค้งลั่น เมื่อกี้110นะครับ คลิปไปแล้ว110เดี๋ยวนี้130 โล แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะตีน้ำมามีมา3-4 ตัวนะครับ4 ตัวก็เลย ยกตัวนี้เทิร์นได้นะครับ โอ้โห ไอ้130 โล สับสอง เดิมๆปะเนี่ย อ๋อมีสปริง ถึงว่าอยู่ มีสปริงหนึ่งชุดนะครับ ตามนี้ก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ